ที่ชาวนาจังหวัดพิจิตรค่ะที่เริ่มทำนาอีกครั้งหลังระดับน้ำเริ่มลดลงโดยบางคนพยายามระบายน้ำจากที่นาลงสู่แม่น้ำยมและน่านและพวกเขาก็บอกว่าผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ทำให้พวกเขาต้องเป็นหนี้ต่อไปอีกประมาณสิบปีค่ะแต่ก็ยอมรับได้เพราะถือว่าเป็นภัยธรรมชาติติดตามรายงานสดจากคุณสุบงกตสุขแก้วรายงานจากอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ
ค่ะคุณสุทธิพรคะวันนี้ดิฉันและก็ทีมข่าว
เชิญค่ะ
Voice TV นะคะยังคงติดตามสถานการณ์น้ำรวมถึงการฟื้นฟูและเยียวยาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรค่ะพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะทั้ง สิบสอง อำเภอเป็นพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมทั้งหมดนะคะและที่อำเภอที่ดิฉันอยู่อยู่คืออำเภอโพทะเลค่ะเป็นอำเภอสุดท้ายนะคะที่ขณะนี้น้ำได้พัดผ่านออกไปแต่ก็ยังมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ไร่นาเรามาอยู่ที่พื้นที่ไร่นาของชาวบ้านค่ะซึ่งก็พบว่านะคะขณะนี้ชาวบ้านบางส่วนนั้นได้ทยอยที่จะเริ่มทำนากันแล้วอย่างแปลงที่ดิฉันอยู่ยืนอยู่ซึ่งมีความยาวอยู่ประมาณสามไร่นะคะแปลงนี้ค่ะกำลังรีดนาซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะหว่านหว่านต้นข้าวลงไปนะคะการที่ชาวบ้านเริ่มดำเนินการทำนากันนี้นะคะก็จะส่งผลให้ปริมาณข้าวนะคะที่จะไปจำนำในล็อตต่อไปก็จะมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นหลายคนที่กังวลว่าข้าวในปีนี้นะคะจะลดปริมาณลงหรือว่ามีปริมาณที่จะไปจำนำน้อยลงนั่นก็เป็นสิ่งที่กังวลจริงๆค่ะเพราะว่าจากที่เราได้คุยกับชาวนาพวกเขาเองก็กังวลเหมือนกันเพราะนาในรอบที่ผ่านมานะคะที่น้ำเข้าท่วมไปกว่าสี่เดือนนั้นจมหายไปกับสายน้ำแทบทั้งหมดนะคะนาแปลงนี้ค่ะเป็นหนึ่งในนาแปลงอื่นๆนะคะที่โชคดีกว่าแปลงอื่นๆค่ะเนื่องจากว่านาแปลงนี้นั้นสามารถที่จะเริ่มทำนาได้แล้วขณะที่บางแปลงที่เราเข้าไปดูนะคะกลับพบว่าบางแปลงนั้นต้องทำนาในต้นปีหน้าเพราะว่าปริมาณน้ำนั้นยังท่วมขังอีกเป็นจำนวนมากและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะดิฉันและทีมข่าว Voice TV ยังได้ลงไปพูดคุยกับชาวบ้านค่ะซึ่งพื้นที่ก็อยู่ในตำบลท่าบัวอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรแห่งนี้นะคะเราได้พูดคุยกับนางยุพินแสงพึ่งค่ะซึ่งอยู่ในหมู่สี่พื้นที่นานะคะมีกว่าห้าสิบไร่ก็ได้จมกับสายน้ำออกไปขณะนี้ค่ะยี่สิบวันที่ผ่านมาเขาเริ่มฟื้นฟูตัวเองนะคะแม้ว่าปริมาณเงินที่ต้องจมไปกับสายน้ำนั้นหลายแสนบาทปัจจุบันนี้เขาต้องติดหนี้กว่าสี่แสนซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกเป็นสิบปีนะคะกว่าจะชดใช้หนี้ได้เพราะว่าต้องเข้าใจว่าการทำนาในแต่ละครั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าจะได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะเพราะว่าจะต้องไปเผชิญกับโรคต่างๆอีกอย่างเช่นปีนี้พวกเขาก็กังวลเหมือนกันว่าเพลี้ยจะระบาดหรือไม่นะคะเราได้คุยกับคุณป้าท่านนี้ค่ะคุณป้าก็บอกว่านานั้นจากที่ปลูกมาต้นข้าวได้ปลูกมาสองเดือนค่ะก็อีกสองเดือนเท่านั้นก็จะเก็บเกี่ยวได้แต่ก็ต้องจมกับไปสายจมกับสายน้ำไปนะคะและก็พวกเขาก็นอกจากนาที่เสียหายแล้วบ้านเรือนก็เสียหายเช่นกันเราไปพูดคุยกับพวกเขาเขาเขาก็บอกว่าแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามหากรัฐบาลช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยก็ดีใจแล้วเพราะเข้าใจว่าทั่วประเทศก็เจอเหมือนกันค่ะสิบเจ็ดไร่เสียหายทั้งหมดเลย
อืม
แล้วคุณป้าทำไงคะเงินที่เอามาลงทุนนี่คือเอาเงินของธกสหรือเงินไหน
ก็ ธกส ก็กู้ ธกส ทุกวันเนี่ย
กู้มาเท่าไหร่แล้วตอนนี้เป็นหนี้เท่าไหร่แล้วคะคุณป้า
เป็นหนี้แต่เพาะป่าเองไม่เท่าไหร่แล้ว เอามาให้ลูกเขา ลูกสอง เดี๋ยวเดี๋ยวสองแสนสี่แสนกว่า
นี่ก็กลายเป็นว่าล็อตข้าวที่คิดว่าจะได้ได้ก็ต้องเสียไปเลยสี่แสนกว่า
อืม
นี่ก็เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ มันกู้ระยะยาวอ่ะ ถ้ากู้สั้นเนี่ย เราจะต้องให้เขาไปก่อน ถ้าไม่มี ไม่มีเราไปเอาของไปไว้หรืออะไรเราไปให้เขา ไปให้เขาเราก็กู้คืนมาใช้ ก็เขาให้เขาชดเชยให้เราที่เราเสียหายไปมั่งก็ยังดีอยู่ เราจะไปเรียกร้องเขาเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันทั่วประเทศไทยเงี้ยลูก เขาจะช่วยก็ช่วย ก็อยากให้เขาช่วย เพราะเงินต่างเงินเขาเรียกเงินต่างเงินอะไรนะเงินชดเชยเงี้ยน่ะ ก็อยากให้เขาช่วยมั่ง นิดหน่อย เขาช่วยไปเต็มที่ก็เล็กน้อยก็ยังดีเนาะ
แต่ยอมรับสภาพได้เนาะว่าจะต้องใช้หนี้ไปอีกหลายปี
ได้เออ อ่า ก็เราจะไปเรียกร้องเขาอะไรนักหนาแล้วเขาก็แย่อยู่ เห็นไหมล่ะ มันไม่ใช่แต่เฉพาะเรามาแหละที่เขาแย่กันเราก็นักหนาลูก
นี่ก็เป็นความเสียหายส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะความเสียหายของจังหวัดพิจิตรนั้นมีความเสียหายเฉพาะของความเสียหายทางไร่นานั้นนะคะมีความเสียหายกว่า ห้าแสน ไร่ด้วยกันซึ่งความเสียหายในครั้งนี้ค่ะหากประเมินเป็นมูลค่าความเสียหายโดยรวมทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะคะก็มีความเสียหายกว่า สามร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทจังหวัดพิจิตรถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดค่ะที่มีแม่น้ำพัดผ่านทั้งสองเส้นนะคะก็คือแม่น้ำยมและก็แม่น้ำน่านขณะเดียวกันก็ยังมีแม่น้ำพิจิตรอีกนะคะทั้งสามแม่น้ำนี้ก็ทำให้ปริมาณน้ำที่ผ่านเมืองแห่งนี้นะคะมีจำนวนที่สูงมากหลายคนกังวลค่ะว่าปีหน้านั้นหรือว่าการทำนาในปีหน้านั้นจะทำได้หรือไม่เพราะว่าปริมาณน้ำที่ลดลงตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นค่อนลดค่อนข้างลดลงอย่างรวดเร็วนะคะชาวนาบอกว่าพวกเขาไม่กังวลค่ะเพราะว่ากรมชลประทานที่นี่นะคะมีมาตรการที่ดีพอก็ในทุกๆสัปดาห์นะคะจะมีการปล่อยน้ำลงตามร่องหรือคลองเล็กๆก็จะใช้ในการทำนาได้อย่างสบายค่ะคุณสุทธิพรคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณสุบงกฎค่ะ คุณสุบงกฎสุขแก้วนะคะ รายงานมาจากอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ